ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ในช่อง WoVR นะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถาม Q&A ครั้งที่ 1 นะครับ โอเคครับ ไปที่คำถามแรกครับ คำถามที่ 1 นะครับ จากคุณ WoVR นะครับ ทำไมพี่ไม่เล่นกับผม เพราะว่าผมไม่อยากเล่นด้วยครับ โอเคครับ คำถามต่อไปนะครับ จากคุณ TTY Player นะครับ พี่ลงคลิปตอนไหนบ้างครับ <laughs> ผมลงคลิปตามที่ใจสั่งมาครับ โอเคครับ คำถามต่อไปครับ จากคุณนุยกี้ทีเฮดนะครับ #Q&A เล่นเกมอะไรบ้าง เล่น Minecraft กับ Roblox ครับ โอเคครับ คำถามต่อไปครับ จาก Darknet CH นะครับ พี่ใช้เครื่องแปลงเสียงเหรอครับ ไม่ใช่ครับ คำถามต่อไปนะครับ จากคุณสุขพรปูเชียงแดงนะครับ ทำไมพี่ไม่เกลียดผม ทำไมไม่เกลียดผม What เพราะว่าคุณไม่ได้ทำอะไรให้ผมเกลียดครับ คำถามต่อไปครับ พี่ฉลาดไหมครับ ก็ไม่ค่อยครับ ก็สำหรับ Q&A ในวันนี้ก็ ครั้งแรกในวันนี้ก็ลาไปก่อน โอเค บาย